ก็คิดว่ามันมีปัญหาต่อต้นทุนแรงงานของเราแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งเนี่ย มันจะกระทบต่อลูกจ้างด้วย เพราะลูกจ้างเนี่ยก็จะมีชั่วโมงการทำงานที่น้อยลงรายได้เขาก็จะลดลงนะคะดังนั้นเนี่ย ที่สำคัญอย่างยิ่งประสิทธิภาพการทำงานมันก็ลดลงไปอีก มันก็ยิ่งจะทำให้ ผู้ประกอบการเนี่ยลำบาก นะคะ อันนี้อยากให้พิจารณาแล้วก็เรื่องของวันหยุดจะ วัน อาทิตย์ละหนึ่งวันเป็นอาทิตย์ละสองวัน ซึ่งจำนวนวันในการทำงานก็ยิ่งน้อยลงไปอีก ประสิทธิภาพการทำงานก็ไม่สามารถทำได้อย่างเต็มที่นะคะนั้นเนี่ย เรื่องของ การพักร้อนที่เพิ่มจากหกวันเป็นสิบวัน โดยใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบวัน ซึ่งเดิมเราใช้ปีละสามร้อยหกสิบห้าวัน นั้นพอลดเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยมันยังไม่พ้นช่วงทดลองงานเลย อันนี้เนี่ยทางผู้ประกอบการเราก็คิดว่าเรื่องนี้เราควรจะต้องมาทบทวนเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาหนัก แล้วก็สุดท้ายเนี่ยผู้ประกอบการก็หันไปใช้ เอ ไอ หมด นั้นแรงงานก็จะตกงานเป็นอันมากนะคะ อันที่สองเป็นพรบของคุณวรรณวิภาไม้สนที่เกี่ยวกับเรื่องของ การลา เนื่องจากมีประจำเดือนเนี่ย เดือนละสามวัน ตรงนี้เนี่ย เขาไม่รวมกับวันลาป่วยสามสิบวันซึ่งมีอยู่แล้ว ตรงนี้เนี่ยมันทำให้ต้นทุนของผู้ประกอบการเนี่ยยิ่งเกิดสูงขึ้นไปอีกนะคะ แล้วก็ เรื่องที่จะต้อง ลาไป ดูแลผู้ใกล้ชิด นะคะ ซึ่งในพรบของแรงงานเนี่ยมันก็มีระบุ อยู่แล้วว่าควรจะเป็นบุพการีหรือคนในครอบครัว แต่คำว่าผู้ใกล้ชิดเนี่ยมันค่อนข้างกว้าง มัน definition ยาก ฉะนั้นเนี่ยมัน cover ไปถึงขนาดไหน ก็จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีต้นทุนมากตรงนี้ขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้ก็อยากรบกวน แล้วก็เรื่องของมุมนมแม่เนี่ย โดยทั่วๆไปเนี่ยโรงงานก็จะมีจัดมุมนมแม่ให้อยู่แล้ว เพราะเนื่องจากอันนี้เนี่ยปกติเราก็ ทุกโรงงานก็ส่งเสริมอยู่แล้วนะคะทีนี้เนี่ยแต่ถ้าจะกำหนดไปจนถึงว่ามีห้องขนาดอย่างไรมีอุปกรณ์อะไรมากมายเนี่ยบางทีมันก็จะเป็น เหตุให้ผู้ประกอบการรายเล็กเนี่ยมีปัญหา เพราะว่าห้องทำงานเขาเล็กๆเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถจัดหาในสิ่งที่กำหนดเป็นพรบเพราะถ้าเป็นพรบแล้วถ้าทุกคนไม่ทำก็จะต้องถูกจับ อันนี้เรียกว่ามันก็เป็นข้อจำกัดทำให้ผู้ประกอบการเล็กๆเนี่ยมีปัญหามากมาย ก็อยากให้พิจารณาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกทำการเกษตรบริการพวกนี้เขาไม่สามารถจะจัดหาพวกนี้ให้เราได้แน่นอนนะคะทีนี้เนี่ย ในส่วนของพรบของคุณเสียเคียงทอง อันนี้เนี่ยที่จะยกเลิก การจ้างงานเนี่ยให้จ้างเป็นรายเดือนให้หมดเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเรียนก็คิดว่าค่อนข้างที่ที่จะละเมิดสิทธิของ ของมนุษยชนมากเกินไปในการทำสัญญาเนี่ยเราก็ควรจะต้องเปิดโอกาสนี้เพราะว่าเราสมควรจะจ้างเป็นรายวันรายเดือนยังไงเพราะแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็ต่างกันการใช้แรงงานอะไรมันก็ต่างกันนะคะงั้นจะกำหนดบังคับมาเลยเนี่ยงั้นก็ว่าไม่ค่อยถูกต้องส่วนเรื่องของการจ่ายค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยตามกฎหมายแรงงานเนี่ยมาตรา แปดสิบเจ็ด ใช่ไหมมาตรา แปดสิบเจ็ด ก็กำหนดว่าการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมันก็ต้องพิจารณาเรื่องของ เงินเฟ้อเรื่องของความสามารถในการจ่ายเรื่องเศรษฐกิจเรื่องค่าครองชีพทุกอย่างมันก็ cover ชัดเจนงั้นเนี่ยก็อยากให้เป็นไป ตามมาตรกฎหมายแรงงานพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะแล้วก็เรื่องของการขึ้นค่าแรงตาม ปรับ ฝีมือแรงงานเนี่ยก็ควรจะต้องมีคณะกรรมการไตรภาคีคณะกรรมการไตรภาคีจังหวัดซึ่งตรงนี้ก็ถูกกำหนดอยู่แล้วในพรบแรงงาน ก็ฝากท่านด้วยช่วยพิจารณาตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราก็อยากให้ประเทศเราเนี่ยอยู่ได้แล้วก็มีคนอยากมาลงทุนบ้านเราเพราะตอนนี้ถ้าจะเอาทุกข้อในนี้นะคะเราลองมาเปรียบเทียบกับประเทศใกล้เคียงกับเราเนี่ย เราเสียเปรียบมากมายเลยไม่มีใครอยากมาลงทุนบ้านเราลองไปไล่ดูนะคะดิฉันส่งข้อเปรียบเทียบมาให้ท่านดูคิดค่าใช้จ่ายอะไรมาให้ท่านดูด้วยว่ามันจะกระเทือนขนาดไหนถ้ามันขึ้นมาถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ทราบผู้ประกอบการรายไหนจะอยู่ได้ก็ฝากท่านรบกวนช่วยพิจารณาด้วยนะคะกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับ ขออนุญาตแนะนิดหนึ่งครับ ขอสวัสดีครับ ท่าน ตัวแทนของ ผู้ประกอบการนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็สื่อมวลชน ทุกท่านด้วยครับก่อนอื่นผมต้องต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่ ช้าไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าวันนี้มีการประชุมคณะกรรมาธิการการแรงงานของวุฒิสภานะครับเริ่มประชุมกันมาตั้งแต่เก้าโมงครึ่งนะครับกว่าจะจะจบก็เนี่ยครับเมื่อที่ผ่านมาสักยี่สิบนาทีนะครับก็วันนี้นะครับผมเรียนกับสื่อมวลชนและก็ท่านผู้ประกอบการนิดหนึ่งว่ากฎหมายฉบับนี้นะครับที่กำลังแก้ไข ร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานเนี่ยครับ ก็อยู่ในชั้นของ สภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งได้เห็นชอบในวาระหนึ่งแล้วและก็อยู่ในการชั้นวาระที่สองก็คือการพิจารณาของคณะกรรมาธิการนะครับก็ในช่วงนี้กรรมาธิการของ สภาผู้แทนราษฎรก็กำลังพิจารณาตามขั้นตอนนะครับในส่วนของ วุฒิสภานะครับทางคณะกรรมการวิสามัญกิจการวุฒิสภาเนี่ยนะครับก็ได้มอบให้คณะกรรมาธิการการแรงงานเนี่ยก็ได้ทำการศึกษา เขาเรียกว่าเป็นการศึกษาเรื่องหน้าล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับก็เมื่อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบในวาระที่สามนะครับก็ส่งให้ทาง วุฒิสภาได้ดำเนินการเรื่องนี้เลยนะครับเมื่อส่งมาแล้วทางวุฒิสภาเราก็มีเวลา กฎหมายฉบับนี้น่าจะมีเวลา หกสิบ วันนะในการพิจารณาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เป็นการ กำลังศึกษา คู่กับสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็เป็นถือว่าเป็นโอกาสดีนะ ที่บรรดา ผู้แทนของผู้ประกอบการได้ส่งข้อมูล ในเรื่องนี้นะครับ ที่เป็นการคัดค้านของร่างฉบับร่างกฎหมายฉบับนี้ซึ่งขณะนี้ทางกรรมาธิการแรงงานวุฒิสภานะครับก็ได้ได้มีคณะกรรมาอนุกรรมาธิการ ด้าน จัดหางาน ด้านสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะครับกำลังศึกษาเรื่องนี้อยู่หลายท่านเนี่ยผมว่าน่าจะเคยได้เข้ามาร่วมกับอนุชุดนี้นะครับก็เดี๋ยววันวันพุธหน้าเนี่ยนะครับอาจจะมีการเชิญท่านนะครับเข้ามาให้ข้อมูลอะไรต่างๆแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ข้อมูลที่ท่านได้นะครับผมก็จะมอบให้ทางอนุกรรมาธิการซึ่งมีท่านพันตำรวจโทสุริยาบาดาสันเนี่ยเป็นการศึกษาข้อมูลในเบื้องต้นแล้วจะเข้าไปพิจารณาในคณะกรรมการการแรงงาน อีกครั้งหนึ่งก็รับว่าจะไปไปดำเนินการนะครับตามกรอบตามบทบาทหน้าที่ของ คณะกรรมาธิการการแรงงานและก็บทบาทหน้าที่ของวุฒิสมาชิกนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่กรุณาให้ข้อมูลและก็คงจะรบกวนท่านอีกนะถ้าเกิดมีหนังสือเชิญผู้แทนของหน่วยงานของท่านนะครับอาจจะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในกองในโอกาสสักนี่ในช่วงนี้แหละครับพฤศจิกาธันวาครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ไม่ทราบน้องๆมีมีอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านค่ะขอบพระคุณท่านค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
ครับ ขอบครับนี่ครับ
ขอบคุณ